สวัสดีค่ะ
แป้งค่ะ
ป้าเพื่อนกะ
พวกเราพวกหนูสองคนเองนะคะกับที่สิบเก้าของคำสำนวนและคำสุภาษิตไทย วันนี้ขอเลยกับว่า
ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากค่ะ
ใช่ค่ะไปดูความหมายกันดีกว่าค่ะ
ไม้อ่อนดัดยากไม้แก่ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก หมายถึง การ การที่จะอบรมสั่งสอนเด็ก หรือคนที่มีอายุน้อย ย่อมง่ายกว่าสั่งสอนคนที่มีอายุมากแล้ว ไปดูที่มาของสำนวนกันดีกว่าค่ะ
ที่มาของคำสุภาษิตเปรียบเทียบกับไม้ ซึ่งไม้ที่อ่อนหรือไม้ที่มีอายุน้อย จะสามารถดัดหรือเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ง่ายกว่า ไม้ที่แก่หรือไม้ที่มีอายุมากนั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างไปเลยดีกว่า
การปลูกฝัง หรืออบรมสิ่งที่ดีๆ ให้กับเยาวชนไทย ควรทำตั้งแต่เด็กๆ เพราะเมื่อโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ก็เป็นเรื่องยากที่จะทำ ดังสุภาษิตที่ว่า ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
พันพฤกษ์พาอ่อนไม้ เหมาะควรดัดแล วางรูปตามคิดควร ย่อมได้ เด็กๆง่ายเชิญชวน สอนสั่งเสมอนาพาแก่มาสอนไซสุดดื้อเกินสอน ขอขอบพระคุณคงศรีสุภาพจากอาจารย์พาทิพย์ศรีสุขค่ะ
พบกับพวกหนูในสัปดาห์หน้าว่าพวกหนูจะนำคำสุภาษิตคำไหนมาเสนออีกสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>